ผมจะรีบกลับมาหาใหม่นะ
คุณพร้อมต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
ฉันจะให้เธอเป็นแม่คนที่สองของเขา
มันไม่คู่ควรกับฉันนะ อย่านะคะ
แล้วก็ทำกันแบบนี้บ่อยๆนี่
คุณหักหลังฉันได้ไงอะ พร้อม คุณเสร็จยังอะ
ครับผมเสร็จแล้วครับ
อ้าวอยู่นี่นี่เองเออดา วันนี้เธอไม่ต้องเตรียมอาหารเช้านะฉันจะไปบ้านแม่ ส่วนเธอก็พักผ่อนได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ไปกันนะคะ
ครับ ไว้คืนนี้ ผมจะรีบกลับมาหาใหม่นะ
ดา มาหาฉันหน่อย
ค่ะคุณหลิว
คือ ฉันจะซื้อมือถือเครื่องนี้เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงาน เธอว่าพร้อมเขาจะชอบไหม
คุณพร้อมต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฉันอยากรู้จริงๆว่าพร้อมเขาซื้ออะไรให้ฉัน เขาถามเธอบ้างไหม
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะ
หรอ ยังไงฉันต้องขอบใจเธอมากนะ ที่ย้ายมาอยู่กับฉันที่นี่ ทั้งที่ครอบครัวของเธออยู่ไกลมาก เธอมีความซื่อสัตย์ และดูแลฉันดีจริงๆอ้าว
ค่ะ
ถ้าฉันมีลูกอะนะ ฉันจะให้เธอเป็นแม่คนที่สองของเขา เขาต้องชอบเธอมากแน่ๆ เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอ เธอจะได้มีเงินเก็บไปสร้างอนาคตของตัวเอง จริงๆแล้วอะนะ ฉันไม่อยากให้เธอเป็นแม่บ้านแบบนี้ตลอดไปหรอก แต่สุดท้ายแล้ว ก็แล้วแต่เธอจะตัดสินใจ ว่าเธอจะเอาอย่างไรต่อ
แต่คุณหลิวคะ ฉันว่ามันไม่คู่ควรกับฉันนะ
หมายความว่าไงอะฉันไม่เข้าใจ เอาเถอะ ฉันว่าฉันจะไปซื้อเสื้อผ้า เธอจะไปกับฉันไหม ฉันจะซื้อให้เธอด้วย
<laughs> ไปค่ะ
ไป
อย่านะคะ ไม่ได้ค่ะ
ทำไม
เดี๋ยวคุณหลิวเขาจะมาเห็นเอานะคะ
ป่านนี้มันยังไม่ตื่นเลยไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่ได้ค่ะ
นี่เธอ เป็นไรอ่ะเมื่อก่อน เราก็ทำกันแบบนี้บ่อยๆนี่
ฉันไม่อยากจะอยู่ในสถานะแบบนี้แล้วอะค่ะ ฉันอยากจบทุกอย่าง
นี่เธอ ใกล้จะเลิกกับฉันงั้นเหรอ คนที่เป็นฝ่ายตัดสินใจอ่ะไม่ใช่เธอแต่เป็นฉัน
แต่คุณหลิวเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างเขาก็รักคุณมากๆด้วย ฉันไม่อยากทำร้ายจิตใจของเขาอีกแล้วอะค่ะ
ฉันบอกว่าไม่ไง เธอคิดว่าถ้าเธอบอกเรื่องนี้กับมันอะ มันจะเก็บเธอไว้เหรอ
ฉันเชื่อว่าคุณหลิวเขามีเหตุผลพอ
ถ้าเธอกล้าบอกเรื่องนี้กับใครอะ ฉันไม่เก็บเธอไว้แน่แล้วคืนนี้ ฉันจะไปหาเธอที่ห้อง เตรียมตัวไว้ซะ
อ้าวดา ทำไมมานั่งร้องไห้ตรงนี้ล่ะ
คุณหลิวคะคือฉันมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
ได้สิ ไปนั่งตรงนู้นไป มา มานั่ง เธอมีอะไรว่ามา
คุณหลิวคะ คือฉัน กับคุณพร้อมแอบมีอะไรกันลับหลังคุณหลิวอะค่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย นี่พร้อม คุณหักหลังฉันได้ไงอ่ะ คุณรู้ไหมฉันรักคุณมาก
มันไม่ใช่แบบนั้นคุณอย่าไปฟังมัน มันพยายามโกหก
นี่หยุดโกหกได้แล้วนะฉันบอกความจริงกับคุณหลิวไปหมดแล้ว
เธอนั่นแหละหุบปาก ที่รักครับเมื่อเช้าผมจับได้ว่ามันอะพยายามขโมยของของเราไป
นี่คุณพูดอะไรอ่ะฉันงงไปหมดแล้ว
ไม่จริงนะคะฉันไม่ได้เอาอะไรไปทั้งนั้น
แน่จริงเธอก็ดูของในผ้ากันเปื้อนด้วยสิ
ได้
ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ได้เอาไปไง
ทั้งหมดเป็นแผนของมัน มันโกหกว่าผมเจ้าชู้เพื่อที่จะขโมยของไปได้ง่ายๆพอตอนเช้าผมถามว่าทองอยู่ไหน มันก็ตอแหลบอกผมว่าไม่เห็น แต่ความจริงอะผมรู้หมดทุกอย่าง
นี่ เงินเดือนที่ฉันให้เธอมันไม่พอใช้หรือไง เธอถึงเป็นขโมยแบบเนี้ย
แถมผู้หญิงคนนี้ ก็พยายามจะทำลายชีวิตคู่ของเราอีก แต่คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่เล่นด้วยหรอก
ฉันเสียใจมากนะ ฉันรักเธอเหมือนคนในครอบครัว แต่เธอกลับมาหักหลังฉันแบบนี้ ไม่ต้องมาบีบน้ำตา ออกไปจากบ้านฉันซะ ออกไปสิ ออกไป ออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับคุณหลิว พอดีผมจะมาขอน้ำตาลใส่กาแฟหน่อยครับ
ได้ค่ะ มาค่ะ
แล้วว่าแต่ไม่เห็นแม่บ้านของคุณแล้วครับ
อ๋อ ฉันไล่มันออกแล้วล่ะค่ะ มันอะสร้างเรื่องว่าเป็นชู้กับสามีฉัน แล้วก็ขโมยของในบ้านด้วยค่ะ
อย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมเคยเห็นแม่บ้านกับสามีของคุณ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่หน้าบ้าน แต่ที่ผมไม่ได้บอกคุณอ่ะเพราะว่าผมกลัวคุณไม่สบายใจครับ
แสดงว่า ดาเขาพูดความจริงงั้นเหรอ
ผมว่าสามีของคุณ ไม่พูดความจริงต่างหาก
ในที่สุดฉันก็เลิกกับพร้อม และไล่เขาออกจากบ้าน ฉันทนอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่า ในตัวฉันไม่ได้ ฉันไม่ยอมให้ใคร มาดูถูกศักดิ์ศรีของฉันอีกต่อไป